Sixth Sense สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เมื่อคืนเห็นผีมาหา สิ่งเหล่านี้เป็นลางบอกเหตุว่าอะไร การที่ท่านเห็นผีเข้ามาหา บ่งบอกถึงลางไม่ดีนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นลางไม่ดี แต่ก็ไม่เสมอไป แต่บอกไว้ก่อน สิ่งใดที่เข้ามาหาท่าน ถ้าท่านคิดว่าเขามาในลักษณะไม่ดี รูปร่าง ลักษณะท่าทาง ต้องสังเกตให้ดี ว่าผีก็เหมือนคน ผีก็เคยเป็นคน คนก็เคยเป็นผีมาก่อน ถ้าเมื่อคืนท่านเห็นสิ่งเหล่านี้ เราก็เคยเห็นคน และคนพวกนี้จะเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ เขามีกฎนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆ ท่านจะเรียกเข้าบ้าน เจ้าที่เขาไม่ให้เข้านะครับ เจ้าที่ไม่ให้เข้านะครับ แต่ถ้าเข้ามาได้เนี่ย แปลว่ามาไม่ดีแน่ สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้พูดถึงว่าของวัตถุเครื่องรางต่างๆในบ้านของท่านว่ามีอะไรบ้าง เราต้องตัดแยกออกไปก่อน ไม่งั้นเราจะหาสาเหตุไม่ได้เลย เรากำลังพูดว่าเมื่อคืนเห็นผีมาหา ลางบอกเหตุว่าอะไร ถือว่าเป็นลางที่ไม่ดี เป็นลางอะไรครับ โรคภัยไข้เจ็บกำลังจะเข้ามา ถ้าท่านเห็น เขาก็มาหัวเราะเยาะเย้ย พวกนี้ไม่สามารถบอกความจริงกับท่านได้ เขาจะไม่สามารถพูดได้ ถ้าพูดได้ต้องเป็นเทวดาชั้นสูง ถ้าพูดไม่ได้ เป็นผีที่มาไม่ดีแน่ ไม่ว่าใครจะส่งมากลั่นแกล้งหรือว่าตามตัวท่านมา ไม่ว่าเขาจะเป็นที่ในลักษณะสวยสดงดงามแต่งหน้าปะแป้งสีขาว ทาลิปสติก เป็นจีนหรือว่าเป็นคนเชื้อชาติใด ก็ถือว่ามาไม่ดี มันเป็นลางที่บอกว่าไม่ดีอย่างเด็ดขาด ควรที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้กับเขา เมตตาไม่ได้ ก่อนอื่นบอกเขาก่อน ว่าให้ไปเถอะ ไปเถอะ อย่ามายุ่งกับเราเลย แต่บอกได้เลยครับ หมอท่านบอกได้เลย ว่าเขาไม่ไปหรอก เขาจะตามติดตัวท่านจนกว่าทำให้ท่าน หนึ่ง ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเงิน ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า โรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา จะเอาให้ท่านสูญเสียเงินไปทั้งหมด ถือว่าเป็นลางไม่ดีอย่างมาก ถ้าท่านเห็น เราไม่มีเจตนาที่จะเห็น ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันแวบเข้ามาเห็น แต่ว่าถ้ามีเจตนาในลักษณะท่านนอนอยู่ เขาเข้ามาหา อันนี้ถือว่าไม่ดีอย่างแรง ท่านควรที่จะต้องสังเกตว่าเขามาดีมาร้าย ก็เรื่องจริงครับสังเกตได้ ถ้าเขามาบอกมาให้หวยใบเลขถือว่าเป็นลางดี แต่ว่าถ้าเขามานั่งมองหน้าเรา ไม่พูดไม่จาเขาพูดไม่ได้อยู่แล้วพวกนี้ พลังต่างๆไม่พอ ผีต่างๆที่เข้ามาไม่สามารถพูดได้ ต้องมี นะครับบุญกุศลวาสนาสูงถึงพูดได้ อันนี้เป็นความเชื่อในตามตำรา แต่ว่าถ้าเป็นหมอดูหมอดูก็สัมผัสในลักษณะแบบนี้หมอดูก็จะบอกว่า สิ่งเหล่านี้ เขาไม่สามารถพูดกับท่านได้ ถ้าเขาเข้ามาเขาก็จะยิ้มอย่างเดียว แต่ยิ้มอย่างเดียวเขามีจิตใจที่ไม่ได้คิดทำร้ายท่าน แต่ว่าเขาโดนบีบบังคับให้มาหาท่าน เพื่อมาทำร้าย อย่างนี้ก็ถือว่ามันไม่ดีแล้ว อย่างนี้จะเรียกว่าลางดีได้ไงครับถ้าผีเห็นผี ไม่ดีแน่นอน ถ้าท่านไปสถานที่รกร้างเห็นเข้า เขาก็ตามติดตัวท่าน ทำให้ดวงตกต่ำทำให้ชีวิตย่ำแย่ ดูดบุญกุศลวาสนาของท่านไป ขัดความเฮงขัดความปัง ถือว่าเป็นลางไม่ดี ทำอะไรก็จะติดขัด การงานในช่วงนั้นท่านจะรู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่องราวที่ย่ำแย่เกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะไปติดต่อการงานกับการค้ากับใคร คนอื่นเขาก็เหม็นหน้าท่าน มันเหมือนกับผีมาแฝงกาย เพราะว่าพวกนี้เขาเหม็น ไม่มีหอม ผีไม่มีหอมมีแต่เหม็น นะครับ เหม็นในลักษณะแบบไหนก็คือว่ากินลักษณะ กลิ่นเหม็นเน่า นะครับกายสังขารได้ สาบไปแล้ว ถ้าเป็นเทวดานางฟ้าต้องหอมสิ ต้องมีความสวยสดงดงามหอมกลิ่นธูปชั้นพรหม อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นลางดีท่านต้องแยกแยะให้ดีนะครับ ท่านต้องดูว่าเขาเป็นเทวดานางฟ้าหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นเปรตนางฟ้านะครับมีด้วยนะครับในตำราระบุเอาไว้ เปรตนางฟ้าก็คือว่าเป็นเทวดาแต่ว่าอยู่ในชั้นเปรต เคยกักขังหน่วงเหนี่ยวสัตว์เลี้ยงปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ากรรมกำลังตามติด แต่ว่าพวกนี้จะอยู่ในเฉพาะวิมานของเขา เราไม่สามารถที่จะไปข้องไปแตะต้องเขาได้เขาถูกกักขังเอาไว้ เพราะฉะนั้นแปลว่าท่านไปทับในวิมานเขาอยู่หรือเปล่าตามตำราที่พูด ลางเห็นผีถือว่าเป็นลางที่อันตรายมาก ทำให้ชีวิตตกต่ำ ถ้าท่านไม่มีข้าวจะกินไม่มีเงินจะใช้เนี่ย ถือว่าเหนื่อยมากๆ ถือว่าเป็นลางที่น่ากลัวมากที่สุดสำหรับมนุษย์ ยิ่งคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เลย ก็ไม่สามารถปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวและตัวท่านเองได้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นชาวเหนือล้านนา ชาวอุดรนะครับ ภาคกลาง นะครับ คนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ภาคใต้ นะครับ วิชาต่างๆ บรรพบุรุษท่านส่งมอบมาให้ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ผี นะครับ แต่ว่าผีของเขาคือผีฟ้าก็คือเทวดานางฟ้านั่นเอง คือเทวดาชั้นสูงครับ ไม่ใช่ผีที่ทำให้ชีวิตคุณตกต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรเข้ามาเนี่ย ท่านต้องสังเกตได้ดี ว่าเขามีฤทธิ์หรือเปล่า เขามีบุญหรือเปล่า ถ้าถามหมอดูว่า ลางบอกเหตุเหล่านี้ถือว่าดีหรือไม่ บอกได้เลยครับ ไม่ดีแน่นอน ชีวิตตกต่ำเบี้ยดิน เล่นการพนันก็เสีย ทำอะไรก็ย่ำแย่ นะครับ การเสี่ยงทายต่างๆพังพินาศหมด ธุรกิจการงานทำธุรกิจการงานการค้า ก็แพ้ สิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ดี และยังมีในลักษณะ ภาพเลือนลาง ยิ่งเข้มเท่าไหร่ ยิ่งแรงเท่านั้น แต่ยิ่งเข้มมาก เขาก็ไม่ได้อยู่ในภพภูมิที่ตกต่ำแล้ว ถ้ามีไฟนรก แฝงมาด้วย เผามาทั้งตัว อันนั้นไม่ต้องกลัวครับ แปลกไหมครับ ถ้ามีไฟเผามาทั้งตัว ร้องกระวนกระวาย เจ็บปวดรวดร้าว เหมือนในหนังละคร มีผีโดนไฟเผา อันนั้นเขากำลังจะไปนรกภูมิ เราจะเชื่อไปตามตำราครับ เขากำลังจะไปนรกภูมิ โดนยมทูตจับตัวไปแล้ว ไฟเผาร้อน ร้อนรุ่ม อยู่ได้ไม่นาน ถูกล่ามโซ่ถูกจองจำ อันนั้นไม่ต้องกลัวครับ เราเห็น ด้วยบุญกุศลมากกว่า ที่ท่านถึงเห็น เขามาขอส่วนบุญ แต่ถ้าเข้ามาในลักษณะไม่ถูกจองจำ เข้ามาในลักษณะไม่มาดี ถูกกำกับ ด้วยคาถาเวทมนต์ อันนี้ถือว่าเป็นลางร้ายแล้ว เข้ามายิ้มเยาะเย้ย ว่าท่านเป็นนู่นเป็นนี่ท่านต้องสังเกตอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่าน อาการมึนหัวหัวใจสั่น ปวดเมื่อยปวดร้าว อัมพาตครึ่งซีก พวกนี้มากดทับโชคชะตา มากลั่นแกล้งมีอะไรบางอย่างมาส่งมา ถ้าไม่ใช่ส่งมาก็เป็นในลักษณะที่ เจ้ากรรมนายเวรของท่านก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี อย่าไปแตะต้องรีบตื่นขึ้นมาตื่นแต่เช้าล้างหน้าสวดคาถายันทุนนิมิตตัง ครับ สวดเรียบร้อยไปทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน ครับบุญกุศลนี้ให้แก่ตัวข้าพเจ้า ศัตรูยังไม่ให้ เพราะว่าคุณมากลั่นแกล้งเรา แยกแยะให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นฝันเมื่อคืน รีบไปทำบุญครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ